คุณภาพเสียงนะครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้นะฮะใครที่ชอบเบสหนักๆนะครับตอบโจทย์นะครับจบที่ตัวนี้แน่นอนนะครับสำหรับลำโพงบลูทูธนะครับส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับเวลาเลือกซื้อนะครับก็คือน้ำหนักของตัวตู้ลำโพงนะครับน้ำหนักนะครับช่วยบอกอะไรได้บ้างนะครับก็เช่นนะครับแบตเตอรี่นะครับก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กนะครับก็จะบอกตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็ตูดแม่เหล็กของดอกลำโพงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแผง power ด้านในนะครับว่าคุณภาพหรือว่าไม่คุณภาพนั่นเองนะครับอย่างเช่นลำโพงตัวนี้นะครับML-856 SOUNDMILAN นะครับกำลังขับ 10,000 วัตต์ PMPO นะครับผมน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับให้มาถึง 17 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าหนักมากนะครับในส่วนของน้ำหนักขนาดนี้นะครับลูกค้าก็กังวลในส่วนของการเคลื่อนย้ายหรือว่าการพกพาไปไหนมาไหนนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าตัวนี้เขามีล้อมาให้เรานะครับ4ล้อเลยทีเดียวนะครับสามารถจับลากได้นะครับมีหูลากให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับมีหูหิ้วมาให้ด้านบนอีกนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ wireless microphone นะครับแถมมา2ตัวนะครับพร้อมรีโมทคอนโทรลนะครับ ที่สำคัญนะครับไมโครโฟนของเขาได้รับอนุญาตทางกสทช.เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวตู้ลำโพงนะครับก็ยังได้มาตรฐานในอุตสาหกรรมนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับเวลาเลือกซื้อให้ดูด้วยนะครับว่า สินค้านะครับมีมอก.หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ เล่มใหม่ล่าสุดนะครับปีล่าสุดเลยนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับลำโพงรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับว่ารูปทรงด้านในสวยแค่ไหนนะครับพร้อมทั้งทดสอบระบบเสียงท้ายคลิปนะครับว่าคุณภาพเสียงของลำโพงตู้นี้นะครับเป็นยังไงพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมกันเลยครับสำหรับรูปทรงแพ็กเกจนะครับของเขาก็สวยงามนะครับสีแดงสดใสเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่า ด้านในนะครับเขามีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับไม่ชอบชมคลิปนานนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับไม่ต้องพิมพ์มาแบบท่านนี้นะครับว่าล่ำไรนะครับจริงๆผมขายของนะครับส่วนหนึ่งนะครับผมก็ตั้งใจนะครับที่จะรีวิวให้ลูกค้าทุกท่านนะครับเห็นสินค้าอย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่จะ ได้ของตรงปกนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาแกะกันล่ำไร ตามภาษา Golf music shop นะครับผมเนี่ยตัวนี้สายชาร์จนะครับมีไม้หนึ่งเส้นนะครับผม นี่นะฮะรูปทรงลำโพงนะครับเดี๋ยวแกะถุงให้ชมนะครับอุปกรณ์แถมตัวนี้นะครับเขาก็จะมีกระเป๋านะครับพกพามาให้ด้วยนะครับ1ใบนะครับผม อุปกรณ์ด้านในนะครับลูกค้าก็จะได้ไมโครโฟนนะครับ wireless ไร้สายนะครับจำนวน2ตัว ตัวนี้นะครับใส่ถ่าน 2A นะครับใช้งานได้ทันทีนะครับพร้อมรีโมทคอนโทรลนะครับ1อันนะครับตัวนี้นะครับสามารถเก็บสายชาร์จได้ด้วยนะครับก็เก็บเข้าไปตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบระบบเสียงนะครับพร้อมทั้งทดสอบไมโครโฟนท้ายคลิปนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเลื่อนไปชมเลยก็ได้นะครับถ้าไม่ต้องการชมรีวิวตัวสินค้านะครับผมตอนนี้เราก็จะมาแกะถุงกันแล้วนะครับยกขึ้นมานะครับผมนี่นะครับตัวนี้เป็นงานตู้นะครับสีดำนะครับสวยหรูเลยทีเดียวนะครับหูจับที่แจ้งลูกค้าว่าสามารถยืดออกได้นะครับก็จะยืดได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเลื่อนหมุนได้นะครับผมดูในส่วนของด้านหลังตัวนี้มี2 port ระบาย sub bass เลยนะครับผมว่านะครับคุณภาพเสียงเบสนะครับแน่นๆแน่นอนนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับเขามี volume กีตาร์แยกมาให้อยู่ด้านหลังเลยนะครับเห็นไหมนะฮะตรงนี้นะครับสามารถนะครับเสียบกีตาร์ได้2ช่องนะครับจะเสียบเบสเสียบคีย์บอร์ดนะครับได้หมดนะครับแล้วก็จะมีช่องไมค์นะครับเพิ่มไมค์ได้อีก2ช่องใช้ได้ทั้งไมค์ลอยและไมค์สายนะครับช่อง charger นะครับจะมีปลั๊กไฟแถมให้เสียบไฟบ้านใช้งานได้ทันทีนะครับผมสวิตช์ปิดเปิดแบบ2ทางนะครับกดทางนี้นะครับเป็นไฟ DC นะครับถ้ากดมาตรงนี้นะครับเราสามารถเสียบ ใช้กับไฟบ้านได้เลยนะครับผมโดยไม่ผ่านแบตเตอรี่ถ้าปิดนะครับกดไว้ตรงกลางนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงวงจรด้านบนกันหน่อยนะครับผมในส่วนของด้านบนนะบอกหน่อยนะครับตัวนี้นะครับมีหูหิ้วนะครับด้านบนเป็นสายหนังนะครับ เย็บมาอย่างดีนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ volume เร่งเบานะครับปรับแหลมได้ปรับเบสได้นะครับไมโครโฟนนะครับมี volume เร่งเบาปรับทุ้มปรับแหลม Echo Delay นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ ช่องต่อแบตเตอรี่เพิ่มนะครับ12 โวลต์นะครับสามารถต่อใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่รถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับต่อได้เลยนะครับที่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีนะครับหน้าจอแสดงผลนะครับตัวนี้เป็นไฟสีฟ้าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ จะบอกนะครับสถานะบลูทูธ USB SD card นะครับจะมีทางด้านของปุ่มสลับลายนะครับหรือสลับโหมดนะครับสัญญาณเข้าบลูทูธนะครับ AUX อะไรประมาณนี้นะครับเลื่อนเพลงถอยหลังเลื่อนเพลงเดินหน้านะครับหยุดเล่นเพลงชั่วคราวนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของปุ่ม outdoor indoor นะครับก็คือใช้งานภายนอกและภายใน ถ้าภายนอกนะครับก็คือกลางแจ้งภายในก็คือในบ้านนะครับเราสามารถกดเลือกโหมดได้ที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีปุ่ม Music DJ นะครับเวลาพูดนะครับเสียงเพลงจะเบาลงนะครับถ้ากดเปิดนะครับถ้ากดปิดนะครับเหมาะสำหรับเวลาเราร้องคาราโอเกะเสียงเพลงจะไม่เบาลงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับรูปทรงตัวลำโพงนะครับเดี๋ยวเรามาวัดขนาดนะครับของตัวตู้กันหน่อยนะครับว่ามีขนาดความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับความกว้างของตู้ลำโพงนะครับอยู่ที่47เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ความสูงนะครับอยู่ที่32นะครับแล้วก็ทางด้านของ ความลึกนะครับอยู่ที่28เซนติเมตรนะครับผมก็น้ำหนักนะครับแล้วก็ขนาดกำลังน่าใช้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝานะครับดู ดอกนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็เปิดฝามาเรียบร้อยนะครับ ฝาตะแกรงของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็น N-Tag นะครับ แล้วก็แบรนด์นะครับ SOUNDMILAN นะครับ ผมตัดด้วยขอบเงินนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มีหมุดทั้งหมด 6 จุดนะครับผม ในส่วนของดอกลำโพงนะครับ ตัวนี้นะครับ 6.5 นิ้วนะครับซับวูเฟอร์นะครับ 2 ดอกนะครับ พร้อมเสียงกลางนะครับ 4.5 นิ้วนะครับ อีก 2 ดอกนะครับ พร้อมเสียงแหลมนะครับ ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ อีก 2 ดอกนะครับ คุณภาพเสียงนะครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้นะฮะ ใครที่ชอบเบสหนักๆนะครับ ตอบโจทย์นะครับ จบที่ตัวนี้แน่นอนนะครับ เบสแรงมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก่อนจากไปวันนี้นะครับ เราจะมาทดสอบระบบเสียงของไมโครโฟนทั้ง 2 ตัวที่แถมมาหน่อยนะครับ ว่าคุณภาพเสียงนะครับ ผมจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วมาชมกันเลยครับ
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3เดี๋ยวเรามาดู Echo Delay หน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ ปรับไว้ประมาณ 40%นะครับผม ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบเนี่ยเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ตัวนี้ปิด Echo เลยนะครับ ฮัลโหล เช็ค 1 2 3 เดี๋ยวผมจะปรับไว้สักประมาณ 50%นะครับผม ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบไมค์ตัวที่ 1 นะครับผม ทดสอบ 1 2 3 4 ฮัลโหล เช็คว่าเช็ค เช็ค1 2 3เราแนะนำนะครับ ปรับไว้สักประมาณ 40%นะครับ ก็เหมาะสำหรับเวลาพูดหรือว่าร้องคาราโอเกะนั่นเองนะครับ volume ไมค์นะครับเร่งไว้ประมาณ 60-70%นะครับผม ทดสอบ ทดสอบ เช็ค เช็ค 1 2 3 4 เช็ค เช็ค
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบเสียงไมโครโฟน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับผมจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้อยู่นะครับ จากปกติ 12,990 นะครับ ลดเหลือเพียงนะครับ 9,990 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำประมาณเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ 0834429256 ได้ของตรงปกแน่นอนนะครับผม หรือมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ติดตามเพจอิเล็กทรอนิกส์แอนด์ไอทีกล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกับทางช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ได้ของตรงปกเช่นเดียวกันนะครับ สินค้านะครับไม่ต้องโอนเงินนะครับ เราเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรเลยนะครับ หรือจะทักเพจเลยก็ได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ